ครับผม โอ้โห จะร้องยังไงเนี่ยประเด็น เออร้องร้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดอันนี้มีอันนี้อันนี้อ่าอยากให้พี่เซนเลียนแบบเสียง Baby My จากน้องหือกือนะครับผม เป็นหือกือนี่คือเป็นเสียงหัวเราะหรือเป็นอะไร เป็นหือกือนะฮะ โอเค นี่นี่ด้วย lip sync เสียงตุ๊กกี้ lip sync เสียงตุ๊กกี้นี่ยากเหมือนกันนะฮะ เราไม่มีคลิปไงฮะเดี๋ยวมีคลิปเดี๋ยวเราจัดให้แล้วกัน เอออันนี้ทิ้งไว้ก่อน ถ้าเดี๋ยวมีคลิปมาจะได้แบบเออลองฝึก lip sync ดูนะครับผม แล้วก็มีขอเพลงกันเข้ามาเหมือนเดิมฮะ หลายเพลงมากเลยที่เราได้เปิดกันเข้าไปแล้วนะฮะ โอเค เลือกเลยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
อยากได้แล้วใช่ไหมครับ กับ Gift Voucher จาก G Vocal นะครับผม คนที่จะได้ไป โอเค เดี๋ยวเราจะจะให้รู้กันเลยแบบไม่ต้องพูดนะสำหรับคนที่จะได้ไปนะครับ นั่นก็คือ คนที่บอกว่าให้เราพูดเสียง Baby My นั่นเองนะครับผม โอเค หมายเลขก็คือหมายเลข ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ สอง Request นั่นเองครับผมอ่าเป็นไงล่ะเอออยากได้อะไรก็จัดให้เต็มที่แล้วนะครับ ตามที่ Request กันขอเข้ามาแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะครับ กับหมายเลขนี้นะครับ ที่ได้รับ Gift Voucher จาก G Vocal ไปนะครับ ไปทดลองร้องไปเรียนร้องเพลงกันดูก่อนนะฮะว่าจะเป็นยังไงแล้วจะได้แบบว่า เฮ้ยเผื่อจะเป็นศิลปินแบบเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ได้รับ Gift Voucher ไปเลยแล้วกันนะครับผม มาถึงอีกหนึ่งอย่างกันดีกว่า โพลที่เราได้บอกกันไว้นะครับว่าที่สุดของเพลงที่พี่จอมเนี่ยเขาอยากฟังที่สุด